สวัสดีค่ะ ยายปาจ้า วันนี้ยายปา จะมาแกะกล่องพี่น้อง ยายปาสั่งของนะ ยายปาสั่งของ เป็นอ่า เครื่องปั่นนะ เครื่องเครื่องบดเนื้อ เครื่องปั่นเนื้ออย่างเงี้ยเนาะนะคะ ราคาอยู่ เท่าไหร่ร้อยแปดสิบสี่บาทนะคะ นี่คือคำสั่งที่ยายปาสั่งซื้อเนาะนะคะ แต่ของที่มาถึงแล้วนะคะยายปาก็ไม่เข้าใจว่าเขาบวกค่าส่งแล้วหรือยังเนาะที่ยายปาดูนะ เขาเขาไม่ได้บอกอะไรเนาะบอกว่าร้อยแปดสิบสี่ทุกทียายปาสั่งถ้าถ้าสองร้อยคือสองร้อยเลยเนาะค่าค่าส่งค่าอะไรอันนี้ อันนี้ส่งสองร้อยยี่สิบสี่บาทเนาะนะคะแต่ยายปาสั่งของก็คือร้อยแปดสิบสี่บาทเนาะนะคะยายปาก็งงนะคะวันนี้ยายปาก็จะมาแกะกล่องดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้างเนาะนะคะ เสียงมันคอกแคกคอกแคกเหลือเกินนะคะยายปาถึงต้องทำคลิปเนาะนะคะมาค่ะในเมื่อทำคลิปแล้วยายปาก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะนะคะว่า ข้างในเป็นยังไงเนาะ ก็ยายปาก็ฝากน้องเขารับให้เนาะยายปาไม่ได้อยู่นะคะยายปาพาคุณตาไปตัดผมนะคะ ก็เนาะนะคะข้างข้าง กล่องพัสดุเขาก็เขียน เอ่อ เขียนชื่อที่อยู่อะไรเรียบร้อยนะคะตรงนี้เนาะนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเนาะ แกะเลย ตัดผิดตัดถูกพี่น้องเอ้ย นั่งตัดอยู่หน้าบ้านแหละพี่น้อง อืม เออ นี่นะคะเป็นกล่องแบบนี้พี่น้อง ยายป้าสั่งสีเขียวแต่ได้สีอะไรมาไม่รู้นะคะโอ้กล่องยับเลยค่ะ น้อง นี่นะคะเป็นเครื่องปั่นแบบนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันยายป้าสั่งสีเขียวนะคะแต่กล่องนะคะยับเลยเนาะบุ๊บบุ๊บมาเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรขอให้ข้างในมันดีเนาะนะคะ อ่ะ นะคะเรามาแกะดูข้างใน ถ้าบอดี้นี่ยายปาจะมาสั่งอีกแล้วนะ Lazada ค่ะ เพราะปีนี้ยายปาสั่งของนี่รู้สึกว่า เอ่อบ่ค่อยดีนะคะ อืม อึ๊บ ของบุบแต่ขอให้ข้างในมันดีเนาะนะคะอ่ะแกะมาแล้วเนาะนี่มาเป็นถุงอย่างนี้นะพี่น้องนี่เห็นไหมพี่น้องมาอย่างนี้เด้อค่ะ <laughs> เออคำว่าพี่น้อง <laughs> มาเป็นแบบนี้เด้อค่ะอ่ะมาเรามาดูกันนะคะ <laughs> เออมีอะไรบ้างนะคะไม่ได้ผออะไรมาเลยนะเออไม่ได้กันกระทงกระแทกมาเลยนะคะนี่นะคะก็มีใบมีดนะคะใส่ปอกมาให้เรียบร้อยเนาะนะคะแล้วก็มีนี่นะคะฝาเดี๋ยวเนาะแกะยังไงฝาเออนี่มีฝานะคะฝาแบบไหนฝานี่บอกนี่เนาะฝาปิดนะคะแล้วก็มีตัวนี่เนาะไม่ได้ห่อกันกระทงกระแทกอะไรมาเลยนะคะพี่น้องนะเบอร์เก้าคุณนะพี่น้องเบอร์เก้า <laughs> นะนี่นะคะก็คงจะมีส่วนแบบนี้เนาะนี่นะคะยายปาก็มารีวิวเป็นเป็นเนี่ยไฟฟ้าเนาะเอาไว้ปั่นหมูให้คุณตาปั่นพริกปั่นผักอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะของเด็กน้อยของยายปา <laughs> เนาะนะแต่ว่าใช้แล้วเป็นยังไงยายปาบอลู่เนาะเดี๋ยวถ้ายายปาใช้แล้วเดี๋ยวยายปาจะมารีวิวให้ดูนะพี่น้องว่าของที่สั่งมาเป็นยังไงเนาะนะคะนี่ยายปาก็มารีวิวให้ดูนะคะว่าเนี่ยของที่ยายปาสั่งมามีใบมีดนะมีเนี่ยนะคะเป็นพลาสติกเนาะนะคะไม่รู้ว่าจะทนทานหรือเปล่าเนาะแล้วก็มีฝาครอบฝาปิดเนาะแล้วก็มีนี่นะคะตัวไฟฟ้าเสียบใช้ไฟฟ้าด้วยจ้ะเนาะแล้วก็กดปิ๊บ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  <laughs> เออนะคะเอายายปาก็มารีวิวนะคะเครื่องปั่นเนาะเครื่องปั่นเนื้อปั่นพริกปั่นผักอะไรเงี้ยนะคะผลไม้เนาะนะคะเนี่ยนะคะเป็นแบบนี้เนาะยายปาก็มารีวิวให้ดูนะคะนี่ค่ะยี่ห้อนี้นะคะ พี่น้องยี่ห้อนี้ได้จ้านะเออเรียกชื่อบ่ถูกนะอะไรนะคะเขาเรียกอ่านภาษาอังกฤษมาถูกกับพี่น้องนะ Good Family นะฮะ <laughs> เออเนี่ยเนาะนะคะเออเดี๋ยวยายปาจะเขียนที่ cooking ว่า cooking ว่านะคะอะไรนี่ซัสซี่นี่นี่ lesson English what is that?
Cooking.
Cooking อ่า cooking นะฮะ Good Family Family นะ เนี่ยเนาะเอาคลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงแค่นี้กันจะพี่น้องมารีวิว <laughs> รีวิวแกะกล่องให้ชมเนาะนะที่จริงยายปาสั่งของมาเยอะนะแต่ยายปาไม่มีเวลามาแกะกล่องเนาะมาแกะกล่องมารีวิวนะคะยายปาก็แกะแล้วก็ทำเลยเนาะเพราะยายปาทำรั่วด้วยเนาะพี่น้องเนาะนะเดี๋ยวยายปาจะมารีวิวนะคะว่าฝีมือยายปาทำรั่วเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ยายปาก็ต้องขอสวัสดีค่ะ